เชลซีเต็งคว้าราฟินญาเสริมริมเส้น ล็อกเป้าโทนี่มาถล่มประตู พอชขอสิ่งนี้กับบอร์ดเชลซีถ้าได้คุมทัพ ขอบคุณ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ขอบคุณห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ห้างทองภูเก็ต สาขาสี่กอกระทู้วันนี้มีลายทองใหม่ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจตามนี้ หรือใครใกล้เข้าไปจัดดูกันได้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official นะครับ สามแต้มแรกได้ไปแล้วนะครับ ต้องใช้คำว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นไม้ แต่ตอนนี้ชนะเป็นละโว้ยสำหรับเชลซีนะครับผม ทีนี้ครับเรามาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวของเชลซีครับ นั่นคือราฟินญาครับจำกันได้ไหมล่ะครับผมในช่วงของซัมเมอร์ที่ผ่านมานะโอ้โหผมแม่งนั่งไลฟ์อยู่นะตีสามก็ยังนั่งไลฟ์แล้วดูแล้วเนี่ยราฟินญาก็น่าจะย้ายมาที่เชลซีเพราะเขาบอกว่าถ้าย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเชลซีคือทีมที่เขาอยากเล่นด้วยมากที่สุดจนกระทั่งทีมในฝันอย่างบาร์เซโลนานั้นติดต่อมาครับเดโก้ก็ถามราฟินญาว่าจะเอายังไงราฟินญาก็เลยกลับลำและก็ย้ายไปที่บาร์เซโลนาแทนนะครับผมล่าสุดครับเป็นการรายงานจากโจคิมเพียร่าครับเป็นนักข่าวจากสปอร์ตครับก็เป็นสื่อกระบอกเสียงของบาร์เซโลนาครับได้บอกว่าเชลซีนั้นเป็นตัวเต็งครับที่จะเซ็นสัญญากับราฟินญามาจากบาร์เซโลนาในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ซึ่งทุกอย่างเนี่ยบ่งบอกว่าเขาจะกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับเพราะว่าตอนที่ราฟินญาอยู่กับลีดส์เองเนี่ยผลงานดีเป็นอย่างมากครับเรียกว่าเป็นตัวเดอะแบกของลีดส์ครับทั้งยิงทั้งจ่ายเรียกได้ว่าหลากหลายทีมอยากได้นะครับแมนยูเคยอยากได้ครับนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลเคยอยากได้เชลซีเคยอยากได้อาร์เซนอลเคยอยากได้จนกระทั่งไปเฉิดฉายกับบาร์เซโลนาครับแล้วก็รอบนี้ครับสปอร์ตบอกว่าอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลนั้นต้องการตัวราฟินญาเป็นอย่างมากครับและทางฝั่งของเชลซีเองเนี่ยอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลนั้นมีการพูดคุยกับเดโก้เอเย่นของราฟินญาเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับแต่ว่าจากการรายงานล่าสุดของเพียร่าคนนี้ครับบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวราฟินญาเลยนะครับเพราะว่าราฟินญาเคยบอกมาแล้วครั้งหนึ่งว่าถ้าเลือกได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาอยากเล่นกับเชลซีมากที่สุดนะครับ คำถามคือว่าทำไมราฟินญาเนี่ยต้องย้ายออกใช่ไหมล่ะครับผมเพราะว่าทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับบอร์ดบริหารเนี่ยกำลังเล่นหาเงินให้ครบสองร้อยล้านยูโรเพื่อแก้ไขปัญหา Financial Fair Play ครับซึ่งบาร์ซ่าเองเนี่ยมองว่าการขายนักเตะออกไปในซัมเมอร์นี้จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้และสามารถเดินแผนเซ็นนักเตะที่เป็นเป้าหมายได้อีกด้วยนะครับผมการตัดสินใจครับคือตอนนี้มีการที่อยากจะปล่อยหลายคนไม่ว่าจะเป็นเฟรานตอเรสนะครับรวมไปถึงราฟินญาเอ่ยนักเตะคนอื่นๆเอ่ยนะครับจะทำให้บาร์ซ่าเนี่ยได้รับเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับในการขายนักเตะออกไปนะครับแล้วก็อาจจะมีการปล่อยฟองเกเซียออกไปมาโกส อลอนโซออกไปรวมไปถึงเอริกกาเซียออกจากทีมอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าทำการขายนักเตะออกไปเพื่อหา ทุนเข้ามาในการเสริมทัพแล้วก็สิ่งที่บาร์ซ่าต้องการมากที่สุดนั่นคือการดึงลิโอเนลเมสซี่กลับมาสู่ Spotify คัมป์นูอีกครั้งนั่นเองนะครับผมแต่ค่าตัวถือว่ามหาโหดนะครับเพราะว่าทางบาร์ซ่าเนี่ยตั้งไว้ถึงแปดสิบล้านยูโร คิดว่าแพงเกินไหมล่ะครับแฟนนิวคาสเซิลแฟนอาร์เซนอลแล้วก็แฟนเชลซีเห็นราคาถึงกับพังงะเลยหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกว่าราฟินญาฤดูกาลนี้เนี่ยถามว่าผลงานดีไหมก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของราฟินญาเนี่ยก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทีมสตาฟครับเนื่องจากว่าเข้าบอลหนักเกินไปในช่วงของการซ้อมนะครับทางด้านของชาบีเอร์นันเดสเนี่ยก็มีการเรียกราฟินญามาตักเตือนแล้วด้วยเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยเองไม่ต้องเล่นหนักขนาดนั้นก็ได้นะไม่ต้องเล่นหนักขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบเบาๆหน่อยเพื่อนๆร่วมทีมไม่ค่อยพอใจกันแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ราฟินญาเนี่ยก็เหมือนจะไม่พอใจครับถูกเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวออกเนี่ยก็มีการเตะเบาะมานั่งสำรองบ้างทุบบ้างนู่นน่ะอะไรกันบ้างนะครับฤดูกาลนี้ครับราฟินญานะครับลงให้กับบาร์เซโลนาไปสี่สิบห้านัดครับทำไปสิบประตูสิบเอ็ดแอสซิสต์ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับราฟินญาคนนี้นะครับมาต่อที่หนึ่งเรื่องราวของแนวรุกนะครับนั่นคืออีวานโทนี่ครับหลายคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับเป็นการรายงานจากซัมฟิลิปครับซัมฟิลิปเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวหลายแห่งเลยนะแล้วก็หลายเจ้าเนี่ยบอกว่าเชลซีกำลังต้องการคว้าตัวอีวานโทนี่ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทัพนะครับส่วนเรื่องของคดีความนะครับก็ต้องรอนะผลสรุปการสอบสวนคดีของอีวานโทนี่จาก เอฟ เอ อยู่เช่นเดียวกันนะครับผมถามว่าโทนี่ครับฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มดีไหมนักเตะวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดูดีมีทรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมฤดูกาลนี้ครับอีวานโทนี่เนี่ยลงไปทั้งหมดสามสิบห้านัดครับทั้งเกมพรีเมียร์ลีกและก็เกมคาราบาวครับนะครับทำไปยี่สิบเอ็ดประตูกับอีกห้าแอสซิสต์ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะครับยิงในพรีเมียร์ลีกแตะหลักยี่สิบลูกได้แบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นมากสำหรับอีวานโทนี่ครับจบสกอร์ได้ครับมีความเร็วไปกับบอลได้และก็มีความดุดันเรียกได้ว่าถ้าเชลซีได้ไปในตำแหน่งศูนย์หน้าถือว่าไม่เลวกันเลยทีเดียวนะครับผมมาต่อที่เรื่องราวของโพเชติโน่กันหน่อยนะครับผมเป็นการรายงานจากเฟลิกซ์จอห์นสันนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของมาริซิโอโพเชติโน่กับเชลซีนะคาดว่ายังไงเนี่ยพอชคนนี้น่าจะเป็นกุนซือใหม่ของเชลซีอยู่แล้วนั่นเองนะครับพอชครับยังบอกด้วยนะครับว่าขอกล้องรอบๆสนามฝึกซ้อมทีมชุดใหญ่ในคอปแฮมนะทั้งในและก็นอกอาคารเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้สังเกตเห็นทัศนคติของนักเตะโดยพอชครับพยายามทำแบบนี้ตั้งแต่สเปอร์มาแล้วแล้วก็ต้องการดูมุมกว้างที่เชลซีอีกด้วยนะครับผมแล้วก็พอชเองเนี่ยได้ขอคำรับรองด้วยว่าเขาจะได้ร่วมงานกับทีมที่มีขนาดเล็กลงในฤดูกาลหน้าซึ่งทางบอร์ดบริหารเจ้าของร่วมต่างๆทอดบอลลี่อะไรต่างๆก็รับปากนะครับว่าขนาดทีมของเชลซีนั้นจะเล็กลงนะครับก็เรียกได้ว่า ซัมเมอร์ถ้าตลาดเปิดปุ๊บเนี่ยนักเตะน่าจะย้ายออกไปหลากหลายคนบางคนไม่รับการต่อสัญญาแล้วก็เลยต้องการย้ายออกไปเช่นเดียวกันนะครับปิดท้ายอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมเป็นการ เป็นคลิปแล้วกันนะฮะเปียร์ เอเมริก โอบามายองครับได้บอกว่าเขานั้นต้องการย้ายกลับไปที่บาร์เซโลนาก็เรียกว่าชัดเจนเลยครับเพราะว่าเชลซีก็แทบไม่ใช้เขาเลยนะครับผมทั้งเกมพรีเมียร์ลีกเกมคาราบาว เกม เอฟ เอ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแทบไม่ได้ใช้อะไรเขาเลยครับสุดท้ายครับทางด้านของโอบามายองครับก็เลยบอกว่าอยากย้ายกลับไปที่บาร์ซ่าครับเพราะว่าทางด้านของโอบาเนี่ยแทบจะไม่มีความสุขเลยก็ได้ครับในการอยู่กับเชลซีทีมนี้นั่นเองครับอ่ะคิดเห็นอย่างไรครับกับข่าวคราวในวันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมอยากได้ไหมราฟินญานะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ